โอ้ยเกิดมาเตี้ยแขนก็บ่ถึง มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง โอ้ย ข้างนอกบรรยากาศแย่มาก ทั้งลมทั้งฝน ห่อปอเปี๊ยะจ้ะ ห่อปอเปี๊ยะ วันนี้ทำปอเปี๊ยะไม่เยอะ เพราะว่าอันเก่าก็ยังมีอยู่ แต่ก็เฮ็ดบ่อยอยู่ อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสองสองรอบมั้งปอเปี๊ยะ อันนี้เฮ็ดเครื่องเดียว เครื่องเดียวก็สามห่อห่อละสามสิบแผ่น ปอเปี๊ยะไก่เนาะค่ะ ใส่ถุงมือข้างเดียวเพราะว่าอีกข้างหนึ่งมันบ่ถนัด ใส่สองมือหั่นมันม้วนบ่ถนัด เดี๋ยวมันจะมาดราม่าเด้อ เพราะยังไงมันก็ต้องเอาไปทอดไปผ่านความร้อนอยู่ดี <coughs> เพิ่งกินข้าวตะกี้นี่กินกับต้มยำ ต้มยำกิน วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์ก็ ขายถ้าวันจันทร์จันทร์อังคารขายได้ ยังขายดีๆ วันจันทร์อังคารนี่ก็ได้หกพันอยู่ แต่มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้เท่าใด แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่สถานการณ์ แต่ว่าร้านนี้ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเปิดขายซุมื้อ เปิดขายซุมื้อบางมื้อก็ได้น้อย บางมื้อก็ได้หลาย แล้วแต่ปะปนกันไป มันมีร้านไหนขายดีซุมื้อหรอก แล้วก็บ่มีร้านไหนขายบ่ดีซุมื้อหรอกพี่น้อง มันก็มีดีแน่บ่ดีแน่นั่นแหละ แต่ร้านเขาก็ประคับประคองได้อยู่ ประคับประคองไปได้อยู่ ย่างก็อาศัยร้านเหล้าร้านนี้หาเงินสำรอง ไปเรื่อยๆ เลิกงานสองทุ่มนี่คือเก่านั่นล่ะ ถนนบ่เมือนก็ฮอดบ้านก็สามทุ่มกว่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ชีวิตอีนางบ่มีหยังมากมาย ตื่นมาก็มาเฮ็ดงาน ค่ำแลงมาก็นอน <laughs> เลิกงาน <laughs> มื้อกลับไทยนี่เลื่อนไปเรื่อย พี่น้องเอ้ยเลื่อนไปเรื่อยกลับไทยเลื่อนไปเรื่อยตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์นี่บ่ได้แบบว่า โอ้ย แบบว่าจะต้องกลับไทยจะต้องกลับให้ได้อยากกลับไทยนู่นนี่นั่นซื่อๆอยู่นี่จนชินละอยู่ซื่อกลับก็ได้บ่กลับก็ได้สี่ปีแล้วพี่น้องบ่ได้กลับเนี่ย เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ บางทีมันก็บ่อำนวยเนาะอะไรนั่งก็ได้เฮ็ดงานตลอดอะนะแล้วก็บ่มีเงินนำแพงนำนู่นนี่นำจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยเออยังบ่ได้กลับ ก็บ่เป็นหยังดอก ไทยมันประเทศไทยมันบ้านเรากลับตอนไหนก็ได้ ขอแค่มีเงิน ขอแค่มีเงินซื้อตั๋ว กลับได้ตลอดเวลาถ้ามีเงิน ตั๋วเดี๋ยวนี้นี่ก็บ่แม่นถูกๆเด้พี่น้องสมัยตะกี้นี่พ่อใหญ่เลาบอกตอนที่คบกับอีนางใหม่ๆพ่อใหญ่เลาบอกว่าเลาซื้อตั๋วสามพันหนึ่ง สามพันโครน ตั๋วเครื่องบิน ไปประเทศไทย เดี๋ยวนี้บ่ โอ้ <laughs> ตั๋วมันก็จะมีช่วงช่วงถูก ช่วงถูกช่วงแพง ตั๋วนะ แต่ว่าช่วงแต่ว่าสมัยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่ถูกนี่ก็ ก็บ่แม่นน้อยๆเด้ไอ้คำว่าถูก ตั๋วเครื่องบินถูกก็บ่แม่นน้อยๆเด้บ่แม่นน้อยๆคือกันเด้หลักหมื่นคือกันเด้ หลักหมื่นบาทคือกันเด้ แต่มันก็จะมีบางช่วงพี่น้องช่วงเดือนสิบสองมันเห็นน้องสาวบอกว่ามันมีตั๋วเจ็ดพันเจ็ดพันบาทอยู่มานอร์เวย์ ขาเดียว ขามา ขามาขากลับก็หมื่นหมื่นหมื่นนั่นแหละหมื่นคือเก่า หมื่นบาทคือเก่า อือขาไปขากลับอะนะ ทั้งไป ทั้งไปทั้งกลับ บอกว่าเออ บ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินซื้อ ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง ออกข้างนอกนี่พยายามใส่เสื้อแจ็คเก็ตใส่หมวกเด้ บ่ให้ถูกฝน เพราะเดี๋ยวจะบ่สำบายบ่สบายมามันสิยาก มื้อนี้แผ่นปอเปี๊ยะฉีกง่ายบางมื้อบางบางห่อนี่ก็ฉีกยากยากเด้ ปอเปี๊ยะขายดีดีตั่ว ปอเปี๊ยะอยู่นี่นะ บ่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดรสชาติอิหยังจั่งใดฝรั่งเขาก็กิน เขามักปอเปี๊ยะทอดกัน Popular เลยแหละ อยู่ร้านนี้ขายแต่ปอเปี๊ยะไก่ค่ะ ขนาดขายแต่ปอเปี๊ยะไก่ก็ยังสิบ่พอขายเลยพี่น้องแต่ละมื้อ แต่ละอาทิตย์ อยู่ร้านนี้จะมีปอเปี๊ยะไก่ปอเปี๊ยะผักแต่ว่าปอเปี๊ยะผักบ่ค่อยได้เฮ็ด เฮ็ดแต่ปอเปี๊ยะไก่ กาวนี่จะใส่เป็นแป้ง เป็นแป้งมันละลายน้ำร้อน สิบ่ได้ใส่ไข่ ข้างนอกมืดแล้วเด้พี่น้องสี่โมงสามโมงกว่าจะสี่โมงข้างนอกมืดแล้ว <laughs> ข้างนอกสลัวสลัวเหมือนหกโมงเกือบหกโมงประมาณหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งบ้านเฮานะพี่น้องข้างนอกบรรยากาศข้างนอกเพราะว่าปกติสี่โมงสี่โมงเริ่มมืดสี่โมงนี่เริ่มมืดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกไงท้องฟ้ามืดครึ้มมีแต่ฝน มันก็เลยมืดเร็วจักหน่อย อู้สมัยมาขึ้นมานอร์เวย์ใหม่ๆตื่นเต้นตื่นเต้นตัวพี่น้องหน้าหนาวสี่โมงแลงมืดแล้วตื่นเต้นมาก ไปทางใดก็ถ่ายรูปไปทางใดก็ถ่ายรูปช่วงมาใหม่ๆนะช่วงมาเที่ยวครั้งแรกเลยที่มา โอ้ยไปทางใดก็ถ่ายพ่อใหญ่พาขับรถเล่นก็ถ่ายถ่ายถนนหนทางก็ถ่าย <laughs> ไฟแดงก็ถ่าย อีหลีตึกตึกอิหยังถ่ายเบิดต้นมงต้นไม้ก็ถ่ายถ่ายเบิดมันตื่นเต้นเนาะมันบ่เคยเห็น คนบ่เคยเห็น ทุกมื้อนี้บ่ซื่อๆทุกมื้อนี้อยู่นี่เหมือนเหมือนใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยพี่น้องเพราะว่ามันชินไปแล้ว มันมันบ่มีความตื่นเต้นอิหยังแล้วมันชิน จะเสร็จละอีก บ่กี่ห่ออีกอีกบ่กี่แผ่นก็เสร็จละ เสร็จแล้วก็จะทำน้ำจิ้มสเต็กต่อ เฮ็ดเอาไว้เดี๋ยวมันสิเบิดมื้ออื่นสิบ่มีขาย หมู่รอบเช้าเขาเตรียมของเอาไว้ ไว้แล้วก็จะเหลือแต่ห่อปอเปี๊ยะแล้วก็ทำน้ำน้ำจิ้มสเต็กแค่นั้นแหละ บ่มีหยังมากมาย นี่เฮ็ดงานกันอยู่สองคนมีพนักงานรอบเช้าคนหนึ่งแล้วก็อีนางมาต่อบ่าย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อีนางแล่นงานทั้งอาทิตย์เลยทั้งวัน ตลอดทั้งอาทิตย์เลย แล่นงานตั้งแต่วัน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 เสาร์อีนางหยุดเนาะ วันเสาร์หยุด แล้วก็เริ่มงานวันอาทิตย์ ยิ่งยาวไปถึงวันอาทิตย์อีก แปดมื้อ แล้วก็อาทิตย์หน้าอีกจั่งซี้ ลองเบิ่ง เมื่อยก็อย่ามันเถาะอยากได้เงิน สิได้หยุดก็ หมู่ที่รอบเช้าเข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 ายื่นเต็มมื้อให้นั่นน่ะถึงจะได้หยุด ซอบๆเอาอันใด อันใด มันหนักมันเหนื่อยก็ ค่อยค่อยเฮ็ดเอา อย่าได้ไปโหมแบบว่าโหมเฮ็ดเร็วหรือว่า อิหยังหนักมันมันมันเราเราสิบ่ไหวเราสิเฮ็ดได้บ่โดน เพราะว่าอีนางนี่ เฮ็ดงานสองงานนี่ทั้งยืนทั้งเดินเดินหลายยืนหลาย อันนี้จักแผ่นสองแผ่นเสร็จแล้วพี่น้อง ปอเปี๊ยะใส่มันใส่มันบ่เบิดก็เดี๋ยวเก็บใส่ถุงแช่แช่ตู้เย็น มื้ออื่นบอกให้เจ้าของร้านเอาแผ่นมาอีก แผ่นบ่พอ เห็นว่าห่อปอเปี๊ยะห่อง่ายแบบนี้นี่แต่คนบ่เคยห่อมาห่อก็ห่อบ่เป็นเด้พี่น้อง ห่อบ่เป็นเด้งึกๆงักๆเด้ อื้อแล้ว เฮ้ยเสร็จแล้ว แล้วก็จะเก็บของล้างบัดทีนี้ เดี๋ยวพาเดี๋ยวก่อนปิดคลิปจะสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง พุ่นน่ะบรรยากาศข้างนอกมืดนะ มองในกล้องนี่มันมองเบิ่งมองเบิ่งผ่านกล้องมันสิเบิ่งแบบว่าสว่างแหน่จักหน่อยแต่ความความเป็นจริงแล้วมันมืดเดะ มันมืดคักกว่าในกล้องอีกเดะ บรรยากาศมื้อนี้ทั้งลมทั้งฝนเบิ่งท้องฟ้า มีแต่ฝนพี่น้อง บรรยากาศวันนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้บ้านเบิร์นตึกตึกอิหยังเขาเริ่มประดับไฟกันแล้วค่ะ ประดับไฟคริสต์มาสกันแล้วพี่น้อง เอบ้านบ้านอีนางยังบ่ทันได้ประดับอยู่ บ้านอีนางยังบ่ทันมีเวลาเอาขึ้น บรรยากาศในลานวันนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่จ้า